สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมฟีมเพชรยนต์นะครับรถมือสองเกรด A คุณภาพดีนะครับผม วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หลุดจองมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport Option นะครับปี สองพันสิบแปด สีขาวมุกหล่อๆสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่า ใครสนใจรถสไตล์สปอร์ตนะครับผม หรูหรานะครับผมต้องคันนี้เลยครับผมแนะนำเลย กับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเต็มเนี่ยเขาอยู่เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะครับออกมือหนึ่งออกป้ายแดงเลยก็ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้เกือบล้านนิดๆอ่า แต่ตอนนี้นะครับมือสอง ขอย้ำราคาอีกทีว่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสองร้อย ตลอดอายุสัญญาได้เลยคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์ Super cvt เจ็ด speed มาให้เรียบร้อยนะครับมาดูด้านหน้าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมด้านหน้าตัวรถเนี่ยจะเป็นไฟ <coughs> โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบครับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมชัดเจนแบบนี้ ฝากระโปรงใสๆครับไร้ริ้วรอยให้กวนใจ เสียงใสๆแบบนี้เลยนี่ อ่าด้านหน้าไม่มีเรื่องของเอ่อ ปัญหาจุกจิกจนกวนใจนะครับผมไม่มีริ้วรอยการชนชนหนักนะครับรอยต่อ แนบสนิทแบบนี้เลยครับเพื่อนๆพามาดูในส่วนของเรื่องตัวล้อ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะครับ ปัดเงาสี two-tone นะครับผมเป็นสีดำนะครับปัดเงาด้วยสีเงินนะครับผม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบชัดเจนนะครับระบบเบรกเป็นระบบเอ่อดิสเบรกคู่หน้านะครับ คันนี้นี่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อมาให้เรียบร้อยแล้วมีเบรก เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ยางนะครับ ยางใหม่ๆเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลยของมิชลินด้วยอืม ให้มาเป็นมิชลินนะครับพาไปดูเรื่องของซุ้มล้อโป่งล้อนะครับผม ชัดเจนรอย mark ตรงหัวน็อตตรงโช้คนะครับสีฟ้านะครับ mark เดิมโรงงาน mark ศูนย์เลยนี่ ไม่มีตรงไหน บุบเบี้ยวแน่นอน คันนี้ดูรอยต่อนะครับผมเรียบเนียนสวยงาม วี ที ที ไอ นะครับโลโก้สีโครเมียมชัดเจนกระจกมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้มือเปิดสีโครเมียมนะครับผม กระจกติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับเรียบร้อย นี่มีสติกเกอร์โตโยต้าครับเดิมๆนะครับของเดิมนะครับจากศูนย์เลยจากโรงงานเลยคันนี้ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับใครที่มองหารถสปอร์ตใช้งานในเมืองนะครับผม ขับขี่คล่องตัวนะครับผมแนะนำคันนี้เลย อ่า ด้านหลังนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นสี two-tone ปัดเงาด้วยสีเงินนะครับผมซุ้มล้อโป่งล้อเรียบเนียนนะครับ ไม่มีบาดแผลใดๆ ด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นดิสเบรกมาให้เรียบร้อย ระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน รอยตรงรอยต่อพวกนี้แนบสนิทดีนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีอ่าอะไรให้กวนใจ เรื่องของไฟด้านหลังนะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อย แอล อี ดี สวยๆ งามๆแบบนี้ สีโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีแดง คีบไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อมนะครับผม พร้อมโลโก้โตโยต้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดนะครับผม คันนี้อ่าโลโก้ Corolla Altis อะไรอยู่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆไฟทงไฟท้ายไม่มีแตกนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีน้ำซึมเข้าแน่นอนนะครับผมคันนี้ ทะเบียนกรุงเทพครับ พาดูช่วงล่างบ้าง อ่าแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆพี่ๆช่วงล่างเนี่ย ใสๆแบบนี้เลย นี่ ท่อเดิมๆนะครับ ใสๆแบบนี้เลย อันนี้หนึ่งคร่าวๆแล้วกัน นี่ใสๆแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ สี่ จุดมีมาให้เรียบร้อย จุดยึดรอยต่อนะครับ ครบชัดเจน กระจกเรียบร้อยไม่มีปัญหาใดๆให้กวนใจ นี่ ด้านหลังนะครับผมล้อให้ดูอ้าวล้อด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมยางมิชลินมีมาให้เรียบร้อย รหัสยางเนี่ยสองหนึ่งห้านะครับทับสี่สิบนะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ หรือว่าขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง แล้วก็ซุ้มล้อโป่งล้อ ซุ้มล้อโป่งล้อนี่ครับ ใหม่ๆแบบนี้เลย ชัดเจนแบบนี้เลย นี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ทุกจุดนะครับ ตรวจสอบได้สามารถตรวจสอบได้นะครับ มือเปิดเนี่ยได้เป็นโครเมียมมาเรียบร้อยแล้ว กระจกอย่างที่บอกครับเดิมๆ มีสติกเกอร์มาให้ สติกเกอร์โตโยต้ามีมาให้พร้อม คันนี้เนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยจะเป็น Smart Entry แล้วนะครับผมคือกุญแจรีโมทเปิดประตูอัตโนมัตินะครับ เมื่ออยู่ใกล้นั่นเองนะตัวนี้เป็น Smart Entry มาเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่าว่าภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับมาอยู่กับภายในนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport Option นะครับ ว่ามันจะหรูหราหมาเห่าแค่ไหนนะครับผมต้องขอเริ่มกันด้วยประตูนะครับผมเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ พร้อมด้วยสีเงินนะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับ สีเงินเทาเงินอ่ามือเปิดปิดเป็นสีโครเมียมนะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับอ่าเปิดปิดเปิดปิดล็อกนะครับ มีมาให้นะครับ กระจงกระจกปรับได้ตรงนี้เลยลำโพงมีมาให้หกจุดนะครับคันนี้นี่มีที่วางแก้วน้ำที่ใส่เอกสารให้พร้อมนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับผมปรับปรับได้แปดทิศทางนะครับ เบาะสามารถปรับได้แปดทิศทางรอๆแบบนี้เลยช่องแอร์นะครับเป็น รูปทรงวงกลมนะครับ ทรงสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ คันนี้ระบายลมได้ดีมาก แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู ภายในเนี่ยตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังผ้าสี เบาะหนังขอโทษเราขออภัยครับเพื่อนๆ เบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีขาวนะครับผมชัดเจนแบบนี้เลย ตัวสปอร์ตนะครับสำคัญเลยนะครับ คือแก้มรองเบาะตรงนี้นะครับ จะนูนๆออกมานะครับ ให้ความรู้สึกอารมณ์แบบว่ารถสปอร์ตนิดนึง นะ ภายมาพวงมาลัยนะครับ ได้เป็น multifunction มาเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับพี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ อ่า ได้เป็น multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ ตัวเบาะเนี่ย นั่งสบายมาก นี่ multifunction นะครับ ชัดเจนนะครับ หน้าปัดนะครับอ่าไฟไฟเรืองแสงมาตรวัดนะครับส่องสว่างแน่นอน นี่เบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง สบายๆเลยคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังดีกว่า ปุ่มนะครับได้เป็น Engine Start Stop นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ชึ่งเดียวติด อ่า นี่ ให้ดูเลย มาตรวัดอะไร เรืองแสงนะครับ เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม มาซื้อกับผมนะครับ รับประกันได้เลยว่ารถเนี่ยจะไม่มีปัญหาการชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนครับผมฟิล์มเพชรยนต์ รับประกันคุณภาพให้อ่า ในเรื่อง เอ่อวันนี้เนี่ยครับมีโปร ผมจะบอกเลยว่าโปรสุดพิเศษ สำหรับ ท่านที่ดูคลิปนี้นะครับผมสนใจรถคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับผมแถมบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเลยฟรีๆอ่า ซื้อรถปุ๊บหล่อๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับเติมน้ำมันกลับบ้านให้อีกต่างหากเต็มถัง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนคันนี้แอร์แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้ปุ่มเปิดเสียงลดเสียงนะครับนี่ ปรับได้ นี่ปรับที่พวงมาลัยเลยนี่ปรับเสียงลดเสียงโหมดเมิดการขับขี่สั่งระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับรับสายวางสายนะครับและสำคัญเลยคือ มี จอ ทัชสกรีนนะครับผมและระบบ Navigator มาให้นะครับคันนี้จอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับลำโพงหกจุด อ่าคันนี้ สวยๆแล้วหล่อนี่ จอทัชสกรีนแบบนี้ นี่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ delay เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับวิทยุ ซี ดี นะครับเสียบได้นะครับแอร์เป็นระบบออโต้แล้วนะครับคันนี้จะไม่ใช่แอร์ manual ช่องชาร์จไฟมีมาให้นะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผมมีมาให้ด้านหน้า อ่าคอนโซลคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะครับให้ความให้ความรู้สึกทรงสปอร์ตนะครับผมอืมดู ปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ภายในยังดูดีโดดเด่นให้ความรู้สึกล้ำสมัยอยู่เลยอ่า ทรงสปอร์ตก็จะเป็นโทนดำแบบนี้นะครับผม นี่ และด้านบนเนี่ยจะตัดเป็นสีเบจนะครับสีครีมนะครับผมนี่แบบนี้เลย อ่า พี่ๆนะครับและมีสำคัญเลยคือเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมค่อนข้างรู้สึกว่าคอนโซลด้านกลางนะครับผม โดดเด่นมากในเรื่องของหัวเกียร์ ก้านเกียร์ ได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ ของตัวรถนะครับ สีสันสวยใส สดใสงดงาม มีปุ่มสปอร์ตนะครับมาให้นะครับ ท่านที่อยากจะใช้ความเร็วนิดนึงก็กดปุ่มนี้ได้เลย ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้สองจุดนะครับ นี่ที่วางแขนก็สบาย อืมกว้างขวางนะครับ มีเก๊ะเก็บของมาให้นะครับผม นี่แอร์เย็นเพลงเพราะมากแอร์แอร์เย็นเพลงเพราะมากครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วที่สำคัญเลยระบบความปลอดภัยแอร์บงแอร์แบ็กเขามีมาให้พร้อมนะครับผมคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องความปลอดภัย นี่ เดินทางไปไหนอุ่นใจแน่นอน กระจกมองหลังนะครับผมนี่ตัดแสง ปรับตัดแสงได้ ด้านหลังนะครับผม นี่สวยๆหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดินไปชมดีกว่าว่าด้านหลังเขาเป็นยังไง ผมรับประกันเลยนะครับ คุณภาพเนี่ย ต้องขอบอกเลยว่าที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ย ค่อนข้างเน้นย้ำนะครับ แล้วซีเรียสเรื่องเอ่อนำรถ คันนี้นะตรวจสภาพได้เกรด A นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยเกรด A บวก A บวกบวกนะครับ คือรถสภาพที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมคันนี้ก็ได้ไปแล้วเรียบร้อย นี่ด้านหลังภายในกว้างๆอย่างนี้เลย มีช่องชาร์จมาให้ถึงสองจุดนะครับผมนี่ ช่องชาร์จมาให้ถึงสองจุด นี่คนนั่งหลังนะครับสะดวกสบายมาก ผมบอกเลย หมอนรองสาม สามจุดนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยขับเดิมๆหล่อๆสวยๆใสๆได้เลยคันนี้ เดี๋ยวพาไปอยู่ในอของช่วงหน้าแล้วกัน นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเครื่องเครื่องเงียบมาก อ่าขออภัยนะเพื่อนๆพี่ๆขอให้มองฟ้านิดนึงนะครับ เพื่อนๆขอมองฟ้านิดนึงครับอ่าขอมองฟ้านิดนึงอ่าตัดมาแล้วนะครับ อยู่กับเจ้าตัวห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้ Altis หนึ่งจุดแปด E-Sport นะครับผม เครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ นี่เครื่อง วี วี ที ไอ เดิมๆจากศูนย์นะครับผมแบตเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะครับผมฝาเฝอไม่มีริ้วรอยการการชนนะครับคานด้านหน้านะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยๆหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะครับสติกเกอร์มีมาให้พร้อมแล้วคันนี้สติกเกอร์มีมาให้เนาะพร้อมแล้ว เครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันหลุดรั่วตรงไหนแน่นอน ทางผมฟิล์มเพชรยนต์รับประกันได้เลยคันนี้ เครื่องแห้งมาก นี่น็อต สีเดียวนะครับแผ่น แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะครับฝากระโปรงนะครับผม จุดต่อเม็ดอาร์คอะไรเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนมาการตัดแต่งมาแน่นอนหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากได้ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะครับผม ทักแชทเข้ามาหรือพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมฟิล์มเพชรยนต์จะตอบให้เพื่อนๆพี่ๆถึงทุกซอกทุกมุมเลยแล้วกันอ่าสำหรับเจ้าคันนี้ รีบทักเข้ามาด่วนเลยนะครับเพราะว่า คันนี้เนี่ยไม่รู้จะอยู่กับเราอีกนานไหมเพราะว่าคนก็จ้องจ้อง ที่จะใช้งานเจ้าคันนี้มากอยู่เหมือนกันอ่าต้องขอบอกเลยต้องบอกก่อนเลย ว่า ตัว body ตัวโครงสร้างตัวระบบเขาเนี่ยคันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากแล้วราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ เก้าแสน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆหายไปเท่าไหร่เพื่อนๆพี่ๆก็ลองคิดคำนวณดูลองตัดสินใจดู ใครสายในเมืองนะครับหล่อๆใสๆนะครับแนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport คันนี้นะครับ Option นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับทางช่องทางด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมหรือจะมาดูตัวรถตัวรถเองได้ที่ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมอ่าก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ ทักมาก่อนนะครับทักทักทักมาหาเซลล์ฟิล์มก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนพาเพื่อนๆพี่มาชมตัวรถเองอ่า พามาชมรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยแต่เพื่อนๆพี่อยากรู้นะครับผม รายละเอียดยังไงเนี่ยต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกอาชีพนะครับผม มีอะไรสนใจสอบถาม ทักเข้ามาได้เลยอ่าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนกับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด e-Sport Option คันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆพี่ๆด้วยอ่าขอลาไปก่อนครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ